สวัสดีค่ะ พบกับรายการ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ ดิฉันอาจารย์สุวรรณาลาภอิทธิสันค่ะ วันนี้ค่ะ ดิฉันจะมาสอนการทำปอเปี๊ยะทอดค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ เรามาดูวัตถุดิบของเมนูปอเปี๊ยะทอดกันนะคะ
Okay.
ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ซอสน้ำมันหอย หมูสับ เห็ดหอมซอยค่ะ รากผักชี พริกไทยป่น กระเทียมสับ ผงปรุงรส กระหล่ำปีซอย แครอทซอย ซีอิ๊วขาว วุ้นเส้นค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะ น้ำมันสำหรับทอด ต่อไปเราก็ไปชมวิธีการทำกันเลยนะคะ
Okay.
ค่ะ เราก็จะมาผัดไส้กันนะคะแรกเราตั้งกระทะนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมาก พอกระทะร้อนเราก็ใส่น้ำมันเลยค่ะ นะคะ ต้องรอให้กระทะร้อนก่อนนะคะ ใส่น้ำมัน อย่าใช้มันมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราผัดมันมากไปเนี่ย เวลาเราห่อเนี่ยไส้จะแตกนะคะ พอน้ำมันร้อนปุ๊บเราจะผัดด้วย เห็ดหอมก่อนค่ะ ต้องใช้เห็ดหอมผัดก่อนนะคะ เราก็คั่วให้หอมก่อนนะคะ
Okay.
อย่าใช้ไฟแรงค่ะ ให้ไฟอ่อนๆ
Okay.
พอเห็ดเราหอมแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่กระเทียมเลยค่ะ กระเทียมเราก็ใส่กระเทียมนะคะ รากผักชีค่ะ
Wow!
พริกไทยค่ะ เราจะผัดให้หอมเลยนะคะ ตอนนี้
Okay.
พอพวกเครื่องปรุงตรงนี้เราหอมแล้ว เราก็จึงจะใส่หมูบดนะคะ ค่ะ ตามด้วยหมูเลยค่ะ
Okay.
หมดเลยค่ะนะเราจะผัดพอหมูสุกแล้วเราจึงจะใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ค่ะ หมูเราจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงรสค่ะ ใส่ ซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ใส่แล้ว แล้วก็ ใส่น้ำตาลผงรสดีค่ะ เราก็จะผัดนะคะ
Okay.
ใส่แครอทเลยค่ะ ตามด้วยกะหล่ำปีเลยนะคะ ค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะ เราจะใส่วุ้นเส้นค่ะ
Okay.
เวลาเราใส่วุ้นเส้นอ่ะอย่าใช้ไฟอย่าให้แรงนะคะ ถ้าไฟแรงปุ๊บวุ้นเส้นจะเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไฟอ่อนๆค่ะนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไส้ปอเปี๊ยะ
Okay.
ค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการห่อปอเปี๊ยะกันนะคะเมื่อเราได้ผัดไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วไส้เราเย็นดีแล้วนะคะเราก็จะทำการห่อค่ะไส้จะต้องไม่แฉะนะคะหรือไม่มันเกินไปถ้าไส้แฉะหรือว่ายังร้อนอยู่แล้วมันเกินไปจะทำให้แป้งแตกได้ค่ะเราก็ตักไส้มาวางนะคะใกล้ๆขอบนะคะให้หันปลายแหลมเข้าหาตัวเรานะคะหลังจากนั้นเราใส่ไส้เสร็จเราก็พับลงไปเลยค่ะนะคะแล้วก็เก็บริมค่ะซ้ายขวานะคะ ค่ะเก็บริมซ้ายขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พับค่ะพันเข้าไปนะคะจนถึงปลายหลังจากที่ไปชนปลายแล้วปุ๊บเราก็จะใช้แป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำนะคะป้ายนะคะแล้วเราก็หมุนเข้าไปก็จะออกมาเป็น ห่อนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นการทอดค่ะตอนนี้เมื่อเราห่อปอเปี๊ยะได้เสร็จแล้วค่ะเราก็มาทอดการทอดนะคะน้ำมันเราจะร้อนแต่ไม่ใช่ไฟแรงนะคะต้องใช้ไฟกลางนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าร้อนเกินไปจะทำให้ปอเปี๊ยะเราสุกเร็วแล้วก็จะไม่กรอบนะคะเราก็ทอดได้เลยค่ะข้อสำคัญนะคะไฟอย่าแรงนะคะ
Okay.
ค่ะอย่าใส่แน่นเกินไปนะคะเราก็จะคนตลอดค่ะเพื่อให้สีของปอเปี๊ยะเนี่ยคะเหลืองสม่ำเสมอกันค่ะ นี้เราก็จะทอดไปก่อนนะคะรอสักครู่นะคะ ก็อยู่ประมาณสัก ในราว 5-7 นาทีค่ะ ค่ะพอเราทอดครบ7 นาทีหรือว่าปอเปี๊ยะเราเหลืองดีแล้วค่ะเราก็จะตักขึ้นพักบนตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะพอเราทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาจัดใส่จานกันเราก็จะมีแครอทนะคะมีกระหล่ำปีแล้วก็ผักชีแต่งจานให้สวยงามแล้วเราก็ วางเรียงนะคะปอเปี๊ยะลงไปให้ ดูให้สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูปอเปี๊ยะนะคะ เป็นไงบ้างคะกับเมนูวันนี้ และพบกันใหม่กับรายการ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแฟนเพจนะคะ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ